เกลือกินเกลือใส่เนี่ยเพิ่ม
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ
ใกล้ๆน้ำแข็งก็มีนะครับเด้อ น้ำแข็ง
ให้มาดูหมอกค่ะ แล้วก็
เอิ้นชื่อเอิ้นหาก็ได้ครับจะได้เกลือ
พูนอยู่ไกลๆนะมองเห็นบ่ เออ นี่ยังบ่คืนบ่
ครับตรงนี้เกลือกินเกลือไส้นะครับคุณลูกคุณป้า ขาดเขินเกลือกินเกลือไส้นะครับ เอิ้นชื่อเอิ้นหาก็ได้ครับจะได้เกลือ ครับตรงนี้เกลือกินเกลือไส้ในครอบในครัวครับ แองเจ้าสิขึ้นตักเขามาแลกเกลือบ่นะ ครับจะได้เกลือไว้กินไว้ใส่ในครอบในครัวครับคุณลุงคุณป้า
ใส่บาตรกับยายลอง
เอิ้นชื่อเอิ้นหาก็ได้ครับ
เอามาเฮ็ดดู นี่หรือใช่คลิปบอก ใช่คลิปออกก็ได้มันมาจอแล้ว พี่เพชร
ครับจะได้เกลือไว้กิน
พี่เพชรพี่เพชร
จ้าจ้ามาแล้ว
ไว้ใส่ในบ้านในเรือนครับ เอิ้นชื่อเอิ้นหาก็ได้ครับจะได้เกลือ
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องป้าที่กกอกค่ะ
ไปอยู่ทางพุ่นเลยเนี่ยนะ
ใส่บาตรจ้า จ้า
โบกมือดักกวักมือเรียกก็ได้ครับจะได้เกลือ
ครูมาจากองค์วะนะ
ห้าองค์ถ้าอาจารย์สมบัติเพิ่นออกก่อนจะห้าถ้าอาจารย์บุญมาก็เป็นหก
ครับตรงนี้เกลือกินเกลือไส้นะครับคุณลุงคุณป้า เอิ้นชื่อเอิ้นหาก็ได้ครับจะได้เกลือ ขาดเขินเกลือกินเกลือไส้นะครับ โบกมือดักกวักมือเรียกก็ได้ครับ ครับตรงนี้เกลือกินเกลือไส้ในครอบในครัวครับ
ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาและอาจารย์บรรพบุรุษที่เคารพทุกท่าน ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันมีส่วนได้ในกุศลผลบุญของฉัน
เอิ้นชื่อเอิ้นหาก็ได้ครับจะได้เกลือ
ถ้าเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้กุศลผลบุญนี้เถิดสาธุ
สาธุ
อาจารย์บุญมาไม่ได้มานี่นะ
ไม่ได้มา จะห้าองค์ป้า
ก็ช่างเขาให้อาจารย์สมบัติสองอันโลด
จ้า
มือดักกวักมือเรียกก็ได้ครับ
คือเห็นแท้
อันเดมากลางป่า
มาฟังฝ่า
กลางป่า
เอา
จะทำยา ต้องมะเหยื่อมีหรือเปล่าแถวนี้
ต้นอะไรนะ
มะเหยื่อ
มาเดือมาเดือ
มะเหยื่ออุทุมพรอ่ะ
มะเหยื่อไม่มี
มิใช่มาเดือแล้วอาจารย์เอ้ย
เออมีไหมแถวนี้มีไหม
แม่ดาวจำลอง
จ้าคุณปู่ แม่ดาวจำลองว่าชัด แต่จะยอกแต่จะยอกยายแล้วหลวงปู่
เออ
หลวงปู่ได้จะยอกหลาย
หมอกบรรยากาศหมอกลงตอนเช้านะคะ
จ้าเดี๋ยวจะตามไปถึงนู่นเด้อ
จ้าจ้า
ไปถ่าเด้อ
ไปถ่าเลยจ้ะเดี๋ยวรอน้องนิวมาก่อน
จ้า
น้องนิวน้อง
เดี๋ยวจะตามอาจารย์ไปด้วยนะคะ ยายอุ่น ยายอุ่นใส่บาตร
ชาติเอ้ย
ลูกเผลอเผลอไม่เผลอ
ได้ยินเดี๋ยวกันละคุยให้ฟังกันตัดบ้าเข้าแล้วได้ชาติเอ้ย
บ้าเผลอ
มา ค่อยได้ยินอยู่เสียงฮ้องแก้แก้แก้เมื่อคืนว่าน
เออเรื่องวันนี้แหละ
เพื่อมันเป็นเพ้อไปวะ
ตามพระอาจารย์ไปค่ะ ตามพระอาจารย์ไปถึงหน้าบ้านป้าแต๋นนะคะ ค่ะเดินตามพระอาจารย์เนาะค่ะเนาะ เมื่อย เดินจากนู่น จากบ้านแล้วก็มาบ้านย่าอาซี มาบ้านย่าอาซีแล้วก็ยายก็ เดิน โอ๊ยไม่ได้ คนมันไม่มีแรงคนเป็นโรคเนาะ อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายด้วยนะคะ ออกมาแล้วบอกป้าแตนออกมาหรือยัง ไม่เห็นป้าแตนลุงพลไปไหน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายเด้อ เมื่อยขนาด เดินมานี่ก็ได้ พ่อใหญ่เอ้ย เออ เพิ่นสิได้ไปชิเลอร์น้ำข่าวนะเนาะ ค่ะนี่ค่ะ ไม่เห็นป้าแตนป้าแตนไม่มาใส่บาตรเหรอคะ โอ้ ค่ะพระเพิ่งใส่บาตรแล้วก็เดินกลับนะคะ ค่ะเดินกลับค่ะ มีย่าใช้มีปู่พื้น มีเสือพาไปใส่บาตรหน้าบ้านลุงพลเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายด้วยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายเด้อ